ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถของเรา หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเวฟ 110i ตัวนี้ท่อวนซ้ายใต้ล่าง ก็ติดตั้งแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ นะ ล้อพ่วงข้างตัวนี้จะเป็นล้อใหญ่สักหน่อย นะการขับขี่อาจที่จะ มีส่วนให้ดึงดูดนิดหน่อยเพราะว่าออกตัวรอบมันจะช้า นะครับถ้าเป็นล้อใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราใส่สเตอร์ ใหญ่ขึ้นปกติก็คือติดพ่วงข้างก็ต้องใส่ 38 นะครับ 38 ขึ้นไป การออกตัวจะดี ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่ได้ติดตามรับชม เราจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ